ตอนแดดแห่งสยาม ประเทศไทยร้อนมากร้อนมายร้อนมอดร้อนไหม้มาตั้งแต่โบราณ ประหนึ่งว่ามีภูมิประเทศตั้งอยู่บนเตาแก๊ส ภูมิอากาศของไทยเป็นแบบเขตร้อนหรือสะวันนา แบ่งออกเป็นสามฤดูคือฤดูร้อน ฤดูร้อนมากและฤดูร้อนฉิบหาย ร้อนมอดร้อนไหม้ติดต่อกัน สิบสอง เดือนจนแอร์พัง แต่จะร้อนเปรี้ยๆในช่วงเดือนเมษายน องค์การอนามัยโลกจึงมีมติให้สตรีหลังคลอดบุตรทั่วโลกมาพำนักที่ประเทศไทยฟรี พร้อมแจกจ่ายอันเดอร์แวร์วิกตอเรียซีเคร็ตรุ่น Unlimited Fire มีส่วนประกอบของใบหนาดยอดผักบุ้งขมิ้นชันใบเปล้าใหญ่ใบมะขามกระวานและสมุนแว้ง ให้สตรีหลังคลอดบุตรได้สวมใส่เดินตากแดดในประเทศไทยแทนการอยู่ไฟ ช่วยให้มดลูกเข้าอู่เร็ว แตงสัน เปิดแอร์